สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ เบอร์โทรที่ร้านนะคะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้า โอท็อป นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน แปด ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ อ่าหรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ อ่าแนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ อ่าถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็นหนึ่งแก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ หนึ่งห่อนะคะ จะดื่มได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาทนะคะ สำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้า โอท็อป มีสมุนไพรด้วยกัน แปด ชนิด อ่า ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด อ่า ใช้น้ำอยู่ที่ สามลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ อ่า เคี่ยวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หลังจากที่ อ่า ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องอาควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ สิบห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะ นุชมีโชคเก้าชั้น แบ่งปันนะคะ อยู่ที่ห้ากระถางนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเป็นตัว ตัวแม่เขานะคะ อันนี้แม่แม่แรกเลยนะคะ เขาเป็นเขาเป็นดำชมพูนะคะ ดำชมพูแล้วทีนี้ ใบเขาเสียค่ะ นุชก็เลยใช้น้ำยาเร่งรากทางสวนนะคะ ก็เลยนำมาหยอดค่ะ แล้วทีนี้นำมาราดรดนะคะ แล้วทีนี้เขาก็แตกต้นนะคะ เป็นฟอร์มพุ่มค่ะ เป็นฟอร์มพุ่ม อ่า ก็แตกมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็แยกมาที่หนึ่งต้นเหมือนกันนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นใบเดิมค่ะ ใบแรกเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มได้เห็นถึงความด่างมาเยอะแล้วนะคะ ได้เห็นถึงความด่างมาเยอะแล้ว อ่ะ ส่วนตัวนี้จริงๆก็ อ่า ด่างดีมากเลยนะคะ นี่ อย่างที่เห็นเลย อ่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้สีน้องค่อนข้างที่จะ drop ลงเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังได้เห็นถึงความด่างนะคะ ความด่างก็ยังด่างดีอยู่ อ่ะ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้มีมากกว่าห้าหน่อนะคะ กระถางนี้มีมากกว่าห้าหน่อนะคะ แล้วน้องก็ได้เปิดความด่างมานะคะ ได้เปิดความด่างมาดีมากเลย ได้เปิดความด่างมาดีมากค่ะ เป็น เป็นดำชมพูนะคะ ใบดำสีชมพูค่ะ เข้าชมพู อ่า ตอนแรกน้องจะเข้ามา อ่า โทนสีม่วงก่อนนะคะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นว่าตอนนั้นน้องเปิดเป็นโทนสีม่วงมานะคะ ตอนนี้ก็ แต่จริงๆแล้วคือใบแม่ของน้องนะคะ ใบแม่น้องเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูสวยเลย แล้วใบมันเสียค่ะ นุชก็เลยไม่มีให้ ให้ได้ชมนะคะ อ่า ทีนี้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้องได้มาเป็นทรงแผ่นะคะ ได้เป็นก้านสั้นทรงแผ่นะคะ ซึ่งก็หายาก ซึ่งก็หายากค่ะที่เป็นทรงแผ่นะคะ ตัวนี้ตอนนี้นะคะเขาเป็น อ่า เป็นทรงพุ่มอยู่ที่มากกว่าห้าหน่อนะคะ นุชไม่ได้ทำการแยกเลยนะคะ ตัวนี้นุชไม่ได้แยกเลย นุชก็จะเก็บไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ก็ยังอยากชมแบบว่าที่เขาเป็น อ่า พุ่มๆค่ะ พุ่มๆ แล้วก็เขา เขาได้ทรงแผ่ด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ดี คือดีมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนถ้าใครอยากได้นะคะ นุชก็จะไม่แยกนะคะ นุชก็จะขาย อ่า ยกตัวนี้ไปเลย ตัวนี้นะคะ อ่า เปิดเลยละกัน ตัวนี้มากกว่าห้าหน่อนะคะ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อืม เป็น เป็นดำชมพูนะคะ ดำชมพูแล้วก็ให้ความด่างนะคะ ให้ความด่างกระจายแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมสวยมาก แล้วก็เป็นทรงแผ่นะคะ ทรงแผ่ซึ่งหายาก คอมแพคด้วยค่ะ คือสวยมากเลยนะคะ คือสวยมาก ตัวนี้ก็ไปแยกหน่อนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปเลี้ยงนะคะ ลูกค้าจะต้องแยกนะคะ จะต้องแยกออกนะคะ น้องจะได้เติบโต อ่า จะได้โตไวนะคะ แต่อันนี้นุชจะยังไม่แยกนะคะ เดี๋ยว อ่า เผื่อมีใครอยากได้นะคะ มากกว่าห้าต้นนะคะ มากกว่าห้าต้น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นี่ อ่า ด่างแบบนี้นะคะ ด่างกระจายแบบนี้นะคะ แล้วเวลาที่สีเข้านะคะ น้องจะสวยมากนะคะ ตัวที่ด่างกระจายแบบนี้มา มันค่อนข้างที่จะหายากค่ะ แล้วก็เขาได้เป็นทรงแผ่ด้วยนะคะ ได้ทรงดีเลย แล้วก็กระชับด้วยค่ะ กระชับดีด้วย อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ ทีนี้ก็จะมาแบ่ง แบ่ง อ่า พวกเล็กๆของเขานะคะ อ่า พวกนี้ก็เหมือนกันค่ะ อ่า พวกนี้คือจะแยกมาอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้มากกว่า สามสี่ ยอดนะคะ ก็คือมากกว่า สามสี่ หน่อนะคะ อ่า อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ หน่อนะคะ มีด้วยกัน อ่า อันนี้จะแบ่งอยู่ที่ สี่ กระถางนะคะ มีแบ่งอยู่ที่ สี่ กระถางนะคะ ก็ อ่า ใครเจอคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ชอบกระถางไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งนุชได้นะคะ นุชให้ในราคาเดียวกันเลยนะคะ ไซส์กระถาง แปด นิ้วตัวนี้นะคะ นุชขอค่าจัดส่งอยู่ที่กระถางละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้นุชเปิดอยู่ที่กระถางละ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ นุชเปิดราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มีอยู่ที่ สี่ กระถางนะคะ แล้วก็ค่าจัดส่งกระถางละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ อันนี้คือกระถางแรกนะคะ ก็คือเป็นดำชมพูเหมือนกันนะคะ ตัว อ่า กระถางที่หนึ่ง ตัวนี้จะอยู่ที่ สามถึงสี่ ยอดนะคะ สามถึงสี่ ยอด กระถางที่สอง ตัวนี้จะอยู่ที่ สาม ยอดนะคะ อยู่ที่ สาม ยอด อ่า ราคาเดียวกันค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อ่ะพิจารณาตามภาพนะคะ ใครที่อยากเก็บในราคาถูกนะคะนุชบอกเลยค่ะว่าถูกจริงๆค่ะ แล้วก็ถูกมากด้วย ตัวนี้สามยอดนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท คือตอนนี้นุชจะยังไม่แบ่งนะคะ นุชพอดีว่าก็คือยังยังไม่ว่างเท่าไหร่ค่ะ นุชก็เลยยังไม่ได้แยกนะคะ แต่ถ้าเขาโตไปอีกระดับหนึ่งอ่าช่วงไหนที่นุชมีเวลานะคะ ถ้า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 ลูกค้ายังไม่รับไปนะคะ ก็อ่าเดี๋ยวนุชก็จะแยกค่ะแล้วเพราะว่าจริงๆคือเขาสวย แล้วถ้าเราไปแยกทำจำนวนคืออ่ากระถางละหนึ่งต้นนะคะ น้องจะสวยมากเลยนะคะ เขาจะได้ไม่ไม่ได้แย่งอาหารกันนะคะ แล้วก็เขาก็กำลังเริ่มที่จะเปิดด่างมาแล้ว ช่วงหน้าร้อนก็เป็นปกติธรรมดาค่ะ ก็คือเขาจะ drop บ้างนะคะ แต่ก็จะเป็นบางสายพันธุ์นะคะ ที่สีน้องเขาไม่ drop นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ในราคาถูกนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าอันนี้ราคาต่ำสุดนะคะ แล้วก็ถูกมากด้วยค่ะ ก็ได้เชื้อดีค่ะ ได้เชื้อดีไป แล้วก็สีสวยด้วย แล้วก็เป็นใบที่หนาด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็แบ่งกันแบ่งกันเลี้ยงค่ะอ่ะ อันนี้กระถางที่สองนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อไปกระถางที่สามตัวนี้ก็อยู่ที่อ่า สามถึงสี่ยอดนะคะ อยู่ที่ สามถึงสี่ ยอดนี่ค่ะ ความด่างของน้องนะคะอ่ะพิจารณาตามภาพนะคะ ชอบกระถางไหนก็แจ้งนุชได้นะคะอ่าให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะอยู่ที่ สามถึงสี่ ยอดนะคะ สามถึงสี่ ยอด นี่มีระบบรากจริงๆเขาพอแยกได้แหละ แต่ว่านุชยังไม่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 แยกนะคะ นุชไม่อยากแยก ยังยังไม่ไม่ว่างที่จะแยกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้องก็จะมีอยู่ที่สองยอดนะคะ ก็จะมีอ่ายอดนี้แล้วก็ยอดนี้นะคะอ่าตัวนี้ก็จะมีอยู่ที่สองยอดให้ราคาเดียวกันค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อันนี้ก็นี่ใบใหม่ออกมาก็สวยเลยนะคะ เปิดด่างมาด้วย นี่สวยเลยอ่ะตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กระถางแปดนิ้วทั้งหมดนะคะ ค่ะ ก็เป็นอ่าอีกไซส์หนึ่งที่แบ่งให้ราคาเดียวกันค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ค่าจัดส่งกระถางละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ อยากได้กี่กระถางก็แจ้งนุชได้นะคะ ใครเจอก่อนก็เก็บก่อนเถอะค่ะ ราคาเบามาก เบาจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโตไปก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะโตไปจะสวยแบบนี้เลย นุชบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ก็แบ่งๆกันไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอาจจะรับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ นี่ อันนี้สวยเลย คือน้องเหมือนกันหมดเลยนะคะ เป็น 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 อ่า อันนี้จะแยกมาจากตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะแยกมาจากตัวนี้ ตัวนี้จะยังไม่ทันได้แยกนะคะ เพราะว่า อัน <laughs> อันนี้จริงๆก็อยากจะแยกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ใบของเขา อ่า แก่ แก่กว่านี้ก่อนนะคะ อันนี้ใบยังอ่อนอยู่ แล้วเดี๋ยวเวลาแยกเดี๋ยวน้องจะสลดค่ะ เดี๋ยวน้องจะ drop เดี๋ยวน้องจะเสียค่ะ ต้องรอให้ใบเขา อ่า แข็งแรงก่อน อ่า ตัวนี้ ตัวนี้คือยอดตรงกลางของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวพอเวลาแยกไปเผื่อ เผื่อยอดเขาจะได้แทงขึ้นมาค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยอดเขาไม่แทงขึ้นมาเลยนะคะ อ่าได้แต่หน่อตอนแรกเขาก็มีแค่แค่แค่ใบเดียวนะคะ คือมีแค่ต้นเดียว แต่ทีนี้นุชไปใช้น้ำยาเร่งรากทางสวนนะคะ ก็คือนุชทำมาเองค่ะ แล้วก็มาราดรดนะคะ มามามาราดรดเขาเขาก็เลยแตก ต้นขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แตกต้นขึ้นมาเยอะเลยนี่ก็เป็นพุ่มแบบนี้ ตัวนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้นะคะ แต่ว่าอื่นๆคือจะแบ่งให้ให้ลูกค้านะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ อยากได้ไปอ่าดูแลนะคะ อยากได้ไปเลี้ยงค่ะ ก็ อ่า ชอบตัวไหนก็แจ้งได้ค่ะ อันนี้สวยสวยจริงๆค่ะ สวยจริง สวยจริงค่ะเนี่ยเป็นทรงคอมแพคเลยนะคะ คอมแพคก้านสั้นเลยหูชิดเลยค่ะ อ่า ได้ทรงดีเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุกก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ